สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำ Honda City Type Z นะคะ รถยนต์ปี สองพัน นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะคะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันนะคะทุกท่าน เครื่องนิ่งๆนะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายๆนะคะ Honda City คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์เป็นระบบหัวฉีดค่ะ แน่นๆแรงๆนะคะ ช่วงล่างก็ดีเยี่ยมนะคะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ทุกท่านไม่มีเสียงดังว่างั้นนะคะ ทุกท่าน วิ่งทางไกลสบายๆค่ะ หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ใช้งานข้ามปีสบายๆ เอ๊ะไม่ข้ามแล้วใช่ไหมคะ ปี หกห้า แล้วเนาะ แอดมินเริ่มลงแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกท่าน ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ คันนี้ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ เลือกใช้เลือกเติมได้นะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับข้างสามารถที่จะปรับไฟฟ้ากันได้เลยนะคะทุกท่าน ระบบไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะคะ แอร์เย็นๆ เพลงเพราะๆ ระบบเบรกดีเยี่ยมค่ะ มั่นใจทุกการเดินทางนะคะ เบรกดีนะคะ ปลอดภัยเนาะ ภายในสวยสะอาดนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาด สวยๆนะคะ รอบคันก็ยังดูดีนะคะ ทุกท่านถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน แต่รวมๆแล้วไม่น่าเกลียดนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังนะคะ เช่นล้ออะไหล่นะคะ ยังมีให้ครบอยู่นะคะ ทุกท่านด้านหลังนะคะ พิกัดดูรถยนต์คันนี้ได้ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Honda City Type Z นะคะ ติดต่อเข้าไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะคะ ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองนะคะ ราคานี้เจ้าของบอกว่าสามารถต่อรองกันได้นะคะ สนใจก็ทักไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน โทรคุยกับเจ้าของรถยนต์คันนี้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ พร้อมทั้งจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าแอดมินบอกอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะ ณ ที่นี้เลยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ